มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพวงจรปิดเผยจุดเริ่มต้น เหตุบุกยิงกลางห้างดังเมืองโคราช เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมา ได้รับแจ้งเหตุมีบุคคลถูกอาวุธปืนยิงบริเวณใบหน้า ที่ด้านหน้าห้างเทอมินอลทเวนตี้วัน กลางเมืองโคราช อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหลังรับแจ้งพลตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยกำลังตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมารุดตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ จุดเกิดเหตุบริเวณหน้าห้างทางเข้าห้างสรรพสินค้านะคะ มีร่องรอยเศษกระสุนปืน กระจายอยู่เต็มบริเวณพื้น ขณะเดียวกันพบผู้บาดเจ็บหนึ่งรายทราบชื่อคือนายณัฐดนัยเหล็กกล้า เจ้าหน้าที่ที่ห้างสรรพสินค้าตำแหน่งรปภ.ถูกอาวุธปืนยิงบริเวณใบหน้าได้รับบาดเจ็บเป็นแผลและสะเก็ดเจ็ดจุดนะคะ บริเวณแขนขวาอีกหนึ่งจุด เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาในเวลาต่อมาค่ะ ส่วนภาพภายในกล้องวงจรปิดพบว่าผู้ก่อเหตุคือนายสุพรพงษ์ยิ้มเข็ม ซึ่งคาดว่าเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ตำแหน่งพ่อครัวในโรงแรมติดกับบริเวณห้างนะคะ ส่วนสาเหตุการลงมือคาดว่าน่าจะมีปัญหากันกับทางรปภ.ที่ถูกยิง แต่ว่าสาเหตุยังไม่แน่ชัด ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมานะคะ ได้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุพบว่าผู้ก่อเหตุได้นำปืนไปทิ้งบริเวณถังขยะหลังห้างสรรพสินค้าโดยพิสูจน์หลักฐานภาคสามได้ตรวจสอบและพบว่าเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์และพบกระสุนคารังเพลิงอยู่เป็นลูกซองเบอร์สิบสองที่ใช้งานแล้ว ทั้งนี้จึงได้เก็บหลักฐานและเร่งไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีอยู่ในขณะนี้ค่ะ เปิดภาพวงจรปิดเผยจุดเริ่มต้นเหตุบุกยิงกลางห้างดังเมืองโคราช ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ